ก็เห็นประกาศแล้วเนาะแต่เห็นในสอนอก่อนนะว่าทั้งหมดเลย
เรียน ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็น้องๆทั้งหลายที่เข้ามาฝึกอบรมในวันนี้ด้วย นะครับ วันนี้จริงๆแล้ว ในฐานะ นะครับ บางคนก็อยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละ และพัฒนา skill ของเราขึ้นมา เป็นช่างซ่อมต่างๆ ซ่อมไฟฟ้า ซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซ่อมแอร์ ท่านได้สนใจ ในเรื่องนี้อย่างเป็นพิเศษ ท่านได้พัฒนาต่อยอดมานะครับ ที่เอาโครงการที่ประสบความสำเร็จมาต่อยอดที่จังหวัดลำปางของเรานี้ โดยเฉพาะสถาบันอันดับหนึ่งที่เป็นสถาบันหลักของประเทศ คือสถาบันของผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ได้เห็นหลักประเด็นตรง
โครงการเพิ่มทักษะ ด้านอาชีพแก่นักเรียนยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางให้ความรู้เรื่อง ทำแบบวัดบุคลิกภาพเพื่อการศึกษาต่อและเลือกอาชีพ สำหรับการดำเนินงานตามโครงการปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 จังหวัดลำปาง
ต่อในระดับในระบบการศึกษา ที่สูงขึ้นไปได้ แล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วก็มาศึกษาดูงานณ สถาบันพัฒนาฝีมืองาน 10 ลำปางในวันนี้นะครับ ว่ากำลังจะเลือกที่จะมีอนาคตในการทำงานความมั่นคงในการทำงานที่ดี สมัคร เข้าอบรมกันทุกคนนะครับ หลังจากการดูงานในวันนี้ แล้วก็จะผ่านการฝึกอบรมมีงานการที่มั่นคงต่อไป นะครับ ก็ขอขอบคุณจังหวัดลำปางภายใต้นำท่านผู้ว่าเป็นจังหวัดอีกครั้งนะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเข้ามาข้างในเลยครับ เชิญเลยครับ ปฏิบัติ นะครับ ทฤษฎีแค่ 20% แต่ทฤษฎีเราก็จะเรียนอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ได้นั้นนะก็คืออาจารย์กำลังสอนอยู่ในเรื่องของการพ่นสีนะครับที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นห้องพ่น นะครับห้องพ่นที่ค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะครับเขาก็จะมีห้องพ่นอย่างนี้นะครับให้เราได้ทำงาน
ที่ผมพยายามจะลองกับสถาบัน ไม่รู้มีถูกต้อง
โครงการเพิ่มทักษะ ด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ เป็นโครงการที่มีแนวความคิดที่มาของโครงการก็คือในแต่ละปีเนี่ย ในแต่ละจังหวัด จะมีเด็กนักเรียนที่ผู้ปกครองมีฐานะ ยากจน เมื่อจบการศึกษาภาคบังคับชั้นม.3 แล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะเรียนต่อในระบบการศึกษา ชั้นที่สูงขึ้นไปได้ การที่เด็กจบม.3 แล้วไปทำงานทันที ก็จะเป็นการเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือ ถ้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องของจังหวัด แต่ละจังหวัดภายใต้การนำของท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย มาช่วยกันดูแลเด็กกลุ่มนี้ ชักชวนเด็กกลุ่มนี้ ทันทีที่จบการศึกษาภาคบังคับคือจบม.3 แล้วเนี่ย แทนที่จะไปทำงานเลยเนี่ย ใช้เวลาอีก 4-6 เดือน มาฝึกทักษะอาชีพ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยในการเข้าฝึกอบรม 4-6 เดือนเนี่ย เป็นการเรียนฟรี กินฟรี อยู่ฟรี และ ระหว่างเรียน 4-6 เดือนเนี่ย ผู้ปกครองก็ไม่ได้ขาดรายได้จากเด็กแต่อย่างใด เพราะว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ก็จะนำเงินสงเคราะห์ ในกองทุนต่างๆ ที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงพม.สนับสนุนเด็กที่เข้าฝึกอบรมก็จะได้เงินสงเคราะห์ คนละประมาณเฉลี่ยก็ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 บาท เป็นเงินชดเชยรายได้ให้กับผู้ปกครองช่วงที่เด็กมาฝึกทักษะอาชีพ ทันทีที่เด็กจบอบรมก็จะมีสถานประกอบการรับตัวไปทำงาน เพราะฉะนั้นในตัวโครงการนี้เนี่ยเด็กและผู้ปกครอง ไม่มีอะไรที่ จะขาดทุน และได้ค่าจ้างแรงงานสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำ เป็นแรงงานเข้าไปสู่ตลาดแรงงานอย่าง มีเกียรติในฐานะแรงงานมีฝีมือ ค่าจ้างก็เป็นวันละ 400 450 ถึง 500 บาท เป็นการสร้างความมั่นคงในหน้าที่การงาน